สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำๆอีกหนึ่งวันครับ วันที่สองพฤศจิกายน สดๆที่แผนกงานตู้ลำโพงครับหลังจากไม้เดินทางมาถึงครับนี่ สดๆอีกหนึ่งวันครับ sub bass เทอร์โบสิบแปดนิ้วไม้อัตราภูเขายี่สิบมิลเกรด A งานสีโจตันนะครับนี่ครับนี่ อุปกรณ์เทอร์โบสิบแปดนิ้วเทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับงานท็อป ไม้อัตราภูเขานะครับ นี่ครับสวยๆครับวันนี้ครับนี่ ท่านที่กำลังมองหา ตู้ sub bass อุปกรณ์ต่างๆอยู่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ นี่เป็นเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับนี่ครับ เทอร์โบสิบแปดนิ้วเป็นเทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ นี่นะครับ ผมลูกค้าท่านที่อุดหนุนแล้วก็สั่งจองด้วยนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ ไม้อัตราภูเขายี่สิบมิลอีกวันสองวันก็จะมีมาส่งอีกครับ ประมาณสองร้อยแผ่นครับไม้อัด ทีนี้ก็ทยอยเร่ง นะครับเร่ง ตัดแล้วก็เตรียมประกอบส่งมอบลูกค้านะครับ นี่นะครับ นี่ก็ตัดเสร็จแล้วนี่ก็รอประกอบครับ เทอร์โบสิบแปดนิ้วไม้อัตราภูเขางานสีโจตันนะครับ นี่นะครับบรรยากาศก็นี่ก็ตัดเสร็จแล้วนี่พนักงานก็พักเบรกครับพักเบรก เดี๋ยวก็รอตัดอีกครับช่วงค่ำต่อนะครับ นี่นะฮะ ไม้อัตราภูเขายี่สิบมิลครับไม้ดีไม่ใช้ไปกว่าครึ่งครับทำงานก็ตัดงานง่ายครับ วันนี้วันที่สองพฤศจิกายนนะครับ มาดูความสูงครับเทอร์โบสิบแปดแล้วก็ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ นี่นะครับ สดๆอีกหนึ่งวันนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ดครับ สิบแปดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับนี่ให้ดูงานครับนี่ ตรงข้างหน้านี่ครับดูไม้ครับนี่ครับ ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสองมิลนะครับ นี่ครับตัวนี้ยี่สิบ นี่เสริมอีกยี่สิบสองมิลนะครับข้างหน้า นี่นะครับ ให้ดูเดี๋ยวรอยิงน็อตอีกรอบครับยิงน็อต นี่ครับ นี่ครับดูเนื้อไม้ครับสวยๆ ไม้อัตราภูเขาที่เราใช้ในการผลิตตู้ลำโพงนะครับ นี่ครับ ดูชิ้นส่วนนะครับ หาชม นี่สีที่ใช้ก็ใช้เป็นสี ตัวนี้เลยครับ กาวครับกาว นี่ครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไปดูข้างในฝั่งนู้นก็กำลังพ่นสีครับ นี่ก็เป็นเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับ เนี่ยนี่ก็ รอใส่ขอบเหล็กครับ ตอนนี้เหล็กฉากก็ตัดไปแล้วนะครับตัดไว้รอใส่ โอ้ลมหนาวเริ่มมาแล้วครับนี่ครับ ด้านนอกนี่บรรยากาศอากาศเย็นสบายครับนี่ครับ นี่ก็พักเบรกครับพักเบรก นี่นะครับ นี่เป็นตัวใหญ่ครับตัวนี้ เด็กฉากตัวงานท็อปตัวใหญ่ นี่ก็ ยี่สิบสี่ใบนะครับได้ไปที่ โซนภาคกลางครับตัวนี้ สองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปดสนใจก็มาดูมาชมได้ที่ร้านเลยนะครับ อุปกรณ์ชุดตู้อุปกรณ์ต่างๆครับเทอร์โบสิบแปดนิ้ว บี บี สิบแปดนิ้ว ลูกค้าก็มาดูมาชมได้นะครับเราไม่ได้อัพคลิปที่สนามนานนะครับ ตั้งแต่เจ็บ หัวเข่ามาครับเตะฟุตบอล ก็เกือบหนึ่งเดือนนะผมไม่ค่อยได้ลงมาถ่ายคลิปนะครับ นี่ครับก็วันนี้วันที่สองพฤศจิกายนครับก็มีโอกาสได้มาที่สนามฟุตบอลครับเลยมาถ่ายคลิปให้ได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็ไม่ได้ถ่ายนานแล้วครับ เจ็บข้อเท้านี่เป็นที่ดีหนึ่งครับนี่ ครับที่ดีหนึ่ง ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ เดี๋ยวให้ชมทุกชิ้นส่วนของงานเราใช้ไม้อัตราภูเขาทั้งหมดเลยนะครับ การผลิตตู้ลำโพงนี่ครับนี่ ตรงซอยตรงด้านข้างครับซอยสี่สิบห้า ก็เป็นไม้อัตราภูเขาตรงมุมเนี่ยนี่ซอยไว้ นะครับ อุปกรณ์ต่างๆครับวันนี้ ก็มาดูมาชมกันได้เลยนะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหาเครื่องเสียงหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆอยู่ จัดชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่แล้วก็เซตแปดคูณแปดนะครับ มาดูมาชมกันได้เลยครับเราก็จะอัพให้ได้ชมกันครับช่วงนี้นะครับก็เตรียมทยอยอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับ สดๆทุกวันนะครับสองพฤศจิกายนที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับท่านที่กำลังมองหาเครื่องเสียงอยู่หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆอยู่ก็มาดูมาชมกันได้นะครับ นี่ครับพ่นสีสดๆทุกวันครับประกอบทุกวันนะครับสวัสดีครับ